แม่งเต็มไปหมดเลย เสียงแม่งสนั่นลั่นซอยเสียงสนั่นลั่นซอยไปเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNG Ark Scorched Earth part สุดท้ายครับ นี่คือ part จบแล้วนะครับผมของ Ark Scorched Earth นะครับ part นี้เนี่ยนะครับผมอย่างที่บอกครับปกป้องบ้านจากไดโนเสาร์นะครับผมแจ้งตรงๆเลยนะครับผมว่ามีการ test นะครับว่าไดโนเสาร์เนี่ยมี damage เท่าไหร่เราอยากรู้นะครับผมเวลาถ่ายคลิปออกมาจะได้ดูออกนะครับผมว่ารูปแบบคลิปจะเป็นแบบไหนแต่ โอ้โหฝรั่งทำ mod ไดโนเสาร์มาโหดมากโหดแบบ เวอร์เลยอ่ะผมก็เลยมานั่งคิดว่าเฮ้ยที่เราทำไว้เนี่ยนะครับเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยยังไงก็ไม่สามารถเอาอยู่ไดโนเสาร์กัดดอกเป็นพันครับเป็นพันครับบางตัวกัด 3-4 พันกัดแตกกระจายเละเทะไปหมด choice เรามี2 choice 1ปรับ damage ปืน ให้พอฟัดพอเหวี่ยง ผมตัด choice นี้ทิ้ง choice ที่2เราทำป้อมปืนให้เยอะมากขึ้นผมเลือก choice นี้เพราะรู้สึกว่ามันดูไม่เอาเปรียบไดโนเสาร์จนเกินไปนี่ไงไม่เอาเปรียบไม่ละมึง <laughs> นี่คือ ป้อมปืนของเราวันนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ ขี้เลยไม่ใช่ป้อมนี้เนี่ยนะครับผมเป็น mod ครับเป็น mod นะครับผมเป็นป้อม damage เหมือนกันนะครับยิงเพื่อ slow และ damage ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีปืนนะครับผมอยู่บนบ้านเห็นไหมฮะมีปืนอยู่ตรงด้านล่างแล้วก็มีชั้นบนด้วยนะครับนอกจากปืนผมยังทำตรงนี้เพื่ออุดช่องโหว่อุดช่องโหว่อะไรอธิบายยาวนิดนึงนะคุณผู้ชมนะเนื่องจากลอง test แล้วเรารู้ช่องโหว่ก็คือมอนมันจะไปเกิดมั่วเลยครับมันจะไปเกิดตามจุดเล็กๆจุดน้อยๆมั่วไปหมดเพราะฉะนั้นเราต้องมีไดโนเสาร์สักตัวหนึ่งเป็นตัวเก็บงานนะครับนั่นก็คือตัวนี้นะเมื่อสักครู่นี้ได้ลองเอากีก้านะครับผมมา test damage ถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงได้เล่นได้สนุกแน่นอนวันนี้ขออนุญาตครับผมลูกๆทุกตัวนะครับผมเอาใส่ Sauropod เอาไว้นะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะออกมามั่วเละเทะเท่ากับถ้าบ้านเราแตกลูกเราตายหมด Sauropod เนี่ยระเบิดบุ้มแตกกระจายแน่นอนนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูด้านบนนิดนึงนะเดี๋ยวผมเอานก มาตัวอันนี้มังกร เจอแล้วอาเจนทวิตนะครับโอ้ตัวผมเลือดไหลรัวๆเลย เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูด้านบน ก่อนที่เราจะเปิดสงครามนะครับผมครั้งนี้พาท่านผู้ชมดูทุกจุดก่อน นี่ไหมเห็นไหมฮะด้านบนนะครับผมทำต้นไม้ไว้ล้อมรอบนะครับผมแล้วก็จะมีปืนอยู่ตรงกลางด้วยเราต้องรอดนะครับผมบนบ้านนี้ก็มีเหมือนกันมีต้นไม้นะครับทุกที่เนี่ยจะมีต้นไม้หมดเลยล้อมรอบนะครับผมด้านบนเนี่ยก็จะมีไดโนเสาร์เกิดมานะครับนี่จะเป็นด่านแรกนะครับผมที่จะปกป้องบ้านเราแต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเก็บลูกก่อน อธิบายยาวนิดนึงเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเข้าใจสงครามจุดจบครั้งนี้นะครับว่ามันจะจบมาในรูปแบบไหนนะครับเราจะไหวหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะว่าจะไหวหรือไม่ไหวนะครับผมอาจจะต้องขออนุญาตไป craft ชุดหน่อยชุดนี้ไม่น่าสามารถกัน damage ได้ไม่กี่แค่กีก้าตะคอกใส่ชุดแตกเลยแตกเลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นชุดนี้นะครับน่าจะไหวอยู่ครับเลยครับเลย ต้องใช้ครับต้องใช้ชุดที่เราใส่อยู่ตอนนี้ไม่สามารถกัน damage อะไรได้เลยครับ แค่มันสะกิดเนี่ยตายเลยอย่างน้อยชุดเหล็กเนี่ยนะครับยังช่วยกัน damage นะครับถึงไม่มากก็ยังพอกันได้นะคุณผู้ชมนะอันนี้เราจริงจังกันมากครับเป็น part สุดท้ายที่จะจบ Scorched Earth แล้วนะครับกันอยู่ก็ดีครับกันไม่อยู่ก็พ่ายแพ้ไป ตื่นเต้นว่ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังคุณผู้ชมพร้อมแล้วกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากครับโอ้ยเดี๋ยวทำ spy card ก่อนอยากรู้อยากรู้อุ้ยขาดไม้ขาดไม้ได้ไงขาดไม้ได้ไง ขาดไม้ได้ไงอู้ขาดไม้จริงๆเนี่ยขาดไม้5 อันครับคุณผู้ชมครับ เย่เลี้ยวเย่เลี้ยว ไม่มีไม้เลย เดี๋ยวมาดูในนี้นะครับมันจะมีถุง ถุงกูหายหมดเลยเจริญเจริญนะ อีก3 นาทีนะครับผมจะเริ่มการจู่โจมนะเดี๋ยวเราขึ้นโกเลมดูลาดราวไว้คุณผู้ชม แต่ขออนุญาตทำลายตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเอาโกเลมดูลาดราวต่างๆไว้นะครับ โกเลมเลือดเราจะพอไหมเนี่ยชิบหายแล้วโกเลมเลือดไม่พอด้วยเฮียไม่ได้คิดเรื่องนี้ไว้ไม่ได้คิดเรื่องนี้ไว้ คือโกเลมเนี่ยห้ามโดน damage เลยครับโดนคือตายผมบอกเลยถ้าโกเลมเราโดน damage คือตุยเลยนะครับกระจอกงอกง่อยมากโกเลมเราเดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนนะครับผมเช็คความเรียบร้อยเอาเดินออกไม่ได้ชิบหายแล้วโกเลมกูเดินออกไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไอตัวนั้นต้องลงมาเดี๋ยวไอตัวนั้นต้องลงมาครับไม่ได้เลยยืนด้านบนตายแน่นอนเอาลงมาลงมาลูก อุ้ยดีนะมองเห็นไอตัวนี้ต้อง เอาลงมาเลยครับใช้แค่ตอนจำเป็นครับ โอเคครับตัวนี้ใช้แค่เอาไว้เก็บงานคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยไอ้ต้นพวกนี้เนี่ยนะครับผมมันจะกินปุ๋ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนปุ๋ยไปเป็น damage นะครับผมส่วนพวกป้อมปืนนี้จะเป็นกระสุนปืนอยู่ด้านในนะครับจะมีตัวไว้ใส่กระสุนปืนนะครับผมเป็นนี่ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวใส่กระสุนปืนทุกอย่างเรียบร้อยนะ อีก1 นาที อีก1 นาที เชื่อผมอยากไปดูด้านบนว่ะผมว่าด้านบนอ่ะมันจะได้เปิดก่อนเว้ยเชื่อไม่ออกไม่ได้เอาออกได้ออกได้ ขออนุญาตขึ้นไปดูด้านบนนิดนึง โอ้โหเลยทำไงวะเนี่ยโกเลมกูอาจจะต้องเอาหมูมาฮิวโกเลมก่อนป่ะปิมเดี๋ยวโอ๊ยทำไมมันเร่งด่วนไปหมดเลยผมเริ่มคิดเรื่องโกเลมไปเลยว่าโกเลมเลือดน้อยเดี๋ยวหมู เดี๋ยวหมูไม่ฮิวครับเอาหมูไม่ฮิว อันนี้เก็บไว้ก่อนนะครับหมู ไอหมูมึงอยู่ไหนหมูนี่เจอแล้วหมูไอ้ไม่ใช่คนละหมูไอ้เหี้ยหมูอยู่ไหนวะหมูอันนี้เสือไซเบอร์ทูธไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่หมูเจอแล้วเจอหมูแล้วเจอหมูแล้วเจอหมูเอาหมูไปฮิวหมูไปฮิว กำลังจะเริ่มนะครับ ฮุบ หมูหิวหน่อย หมูหิวหมูหิว เริ่มนะครับผมให้หมูมันหิวไปให้หมูมันหิวไป no passive passive ดิเปิด passive นะครับเริ่มแล้วครับตอนนี้เริ่มแล้วเอานกออกมาปาครับ เราขี่นกดูกันเอาชิบหายนกสลบเพิ่งปานกออกมาไอเวนตะไล ขอโทษขอโทษผมโลกแต่ผมไปดูด้านบนหน่อยครับด้านบนมีการนี่ครับเริ่มมีการบุกโจมตีแล้วขอโทษด้วย ไม่ได้พาท่านผู้ชมมาดูเลยโอ้โหตอนนี้เคลียร์ไปแล้ว 16% ตัวผมหิวน้ำได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ปิม อ๋อเนี่ยตรงนี้ก็มีการยิงไปแล้วโว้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  มาจากทิศไหนมาจากทิศไหน โอ้กระหึ่มกระหึ่ม เดี๋ยวแป๊บนึงโอเค กินน้ำก่อนนะครับ ตัวผมจะตุยเนี่ยตัวผมจะตุยนกก็สลบครับเหลืออีก150วินะครับนกถึงจะตื่นขอโทษด้วยหมูมึงหิวยังเนี่ยหมูทำไมเหมือนมึงไม่ได้หิวเลยวะไอ้หมูนรก อ่ะกูให้มึงมาหิวโลกกูเนี่ยไอ้เปรตไปดูครับโอ้โหด้านบนครับ ด้านบนเอาด้านบนแตกแล้วเชี่ยแตกโคตรเร็วด้านบนแตกแล้วครับผม ด้านบนแตกแล้วครับมันน่าจะไปโดนเครื่องโอ้โหแตกเร็วมากโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วหุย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  golem ใจเย็น golem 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 อย่าเพิ่ง golem golem อย่าเลือดน้อย อย่าลูกอย่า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 ลูก หุยบุกครับคือตรงนั้นนะป้อมมันแตกแล้วครับผมแต่ที่เพื่อนจะเห็นปืนอยู่เนี่ยเพราะว่า มันทำลายจากด้านในครับผมทำให้เครื่องเจนเนี่ยมันแตกนะครับพอเครื่องเจนแตกเนี่ยมันก็ทำให้ป้อมปืนไม่ทำงานนะครับโอ้โหแม่งตรงนั้นมีมังกรอย่างนั้นน่ะ เนี่ยตอนผม test อย่างนี้เลยไม่รอดครับผมมันโหดมากนี่ด้านล่างมีอีกนะด้านล่างมีเป็นสไปโนนะครับเดี๋ยวผมเก็บศพก่อน เก็บศพสไปโนไปก่อนนะครับ มาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามา เรียกมันครับเข้ามา เข้ามาดิวะ ตอนนี้เลนผ่านไปแล้วครับผม5โอ้ยเย็ดแค่มังกร แม่งมาเต็มเลยมาเต็มเลยมังกรมาดิ ป้อมปืนเอาอยู่ป้อมปืนเอาอยู่ เข้ามาดินี่ป้อมปืนยิงครับด้านบน ด้านบนก็มาด้านล่างก็มี สวยสวยลูกยิงไว้สกัดไว้มาแล้วครับ มังกรล่วงไหมล่วงครับผมดีมากลูกดีมากอู้ดีมากโกเลมออกไปยั่วมันครับ โกเลมจะตายไหมเนี่ยอุ้ยมังกรแม่งตัวเบลอเลย ยิง เรียบร้อยหูยป้อมแรงมากมาแล้วครับมังกรล่วงครับมาแล้วก็ล่วงไปครับผมสวยมากสวยมากสวยมากกันไว้ลูกกันไว้อุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเชี่ยตัวอะไรวะเนี่ยอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเด้อมึงอย่าเข้ามาเด้อมึงจะอย่าเข้ามาเด้อ แต่ปล่อยให้โกเลมฮิวไปก่อนว้าโกเลมกูไปไหนวะเนี่ยเวลาผมลงจากโกเลมทีไรผมจะตายทุกทีเลยคุณผู้ชมตอนนี้ศพเกลื่อนกลาดบ้านไปหมดเลยนะครับแต่ก็ยังมีตัวอื่น เสือ The Final Wave Final อะไรวะ โว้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 สไปโนสไปโนแล้วมีอะไรอีกมีฝั่งนี้มีไหม โอ้ยมังกรมาครับมาแล้วครับโอ้โหคก ป้อมปืนยิงครับไอตัวนี้สามารถสะบัดขนได้นะตัวเนี้ยผมเคยเล่นใน map หนึ่งอยู่ มายิงมาลูก อุ้ยอุ้ยป้อมช่วยชีวิตอันนี้ผมไม่ได้ปรับ damage ป้อมเลยนะครับผมไอป้อม mod ตัวนี้เนี่ยมันน่าจะแบบแรงมากนะครับไปครับ เดี๋ยวเราไปหาเก็บตกครับว่า มีตัว เก็บตกไหมนะครับตอนนี้ หมดหรือยังหมดหรือยังโอ้โหตรงนี้บ้านแตกหมดเลยครับ ตรงนี้คือบ้านแตกเลยบ้านแตกสลายขาด มีไหมฮะเก็บก่อนเดี๋ยวเราเดินไล่เก็บครับมันจะมีตัวที่เกิดตามซอกตามมุมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเยอะ นะครับเราต้อง มีอย่างงี้เพื่อจะมาจัดการมาแล้วจ้า โอ้โหตุยตุยตุย ไล่เก็บให้หมด ไล่เก็บให้เฮี้ยนครับ ไล่เก็บให้เฮี้ยน อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยตัวนี้อึดตัวนี้อึดตัวนี้อึดเรียบร้อยครับ ไล่เก็บไล่เก็บอันนี้น่าจะจบไปแล้ว1 wave นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันครับอีกสัก wave หนึ่งน่าจะไม่มีนะ น่าจะจัดการได้แบบครบถ้วนนะครับตอนที่ผม test เนี่ยมันจะติดตามซอกหินเต็มไปหมดเลย เราดู wave ต่อไปกันครับ อีก1 นาที โอ้มันจัดการศพไม่ได้แฮะ ต้องเอาตัวอื่นมาจัดการศพ ศพเกลื่อนไปหมดเลยครับ เดี๋ยวผมหา ลูกผมนะครับมาจัดการตรงนี้สลบยาวเลยเหรอลูกผมเนี่ยคอห้อยเลยเฮ้ยโอ้โหยาวเลยไอ้เวนเอ้ยแล้วไม่คิดจะตื่นหรือไงเนี่ยเอาเบอร์รี่ขาวมายัดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปดูเบอร์รี่ขาวก่อนนะครับหิวน้ำด้วยตรงนี้จะกินน้ำด้วยโอเค wave ต่อไปนะครับจะดุมากกว่า wave นี้นะเบอร์รี่ขาวอ้าวเจอพอดีมาแล้วครับเดี๋ยวมันจะเกิดตามเสานะครับผมสีเขียวๆด้านบนก็จะโถมเข้ามานะครับเพราะว่าเราไม่มีป้อมด้านบนแล้วตอนนี้เริ่มมาแล้วครับดูว่ามันจะไหวไหมเขามาก็เจอป้อมปืนยิงครับล่วงล่วงล่วงไหมฮะล่วงเฮ้ยไม่ล่วงเหรออึดว่ะโอ้โหเรียบร้อยครับเดี๋ยวเรา มาปลุกเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับปลุกไหมปลุกไหมตื่นมาค่าสลบไม่ดีขึ้นเลยโอ้โหแม่งเป็นพันกว่าจะหมดไอเวน damage พวกนี้เนี่ยนะครับแค่ชนบ้านแค่นิดเดียวหรือว่าทะลุออกมาจากจุดที่ต้นไม้ยืนอยู่เนี่ยนะครับบ้านนี้พังได้เลยเพื่อความตื่นเต้นและเร้าใจ เพื่อความตื่นเต้นและเร้าใจเดี๋ยวผมจะถอนต้นไม้ออกครับผม ถอนออกครับ ขออนุญาตถอนต้นไม้เลยทำเป็นช่องโหว่ให้เข้ามา <laughs> โรคจิต ถอนเลยครับตอนนี้เคลียร์ไปแล้ว 66% ครับนกกูยังหลับไม่ตื่นเลย อุ้ยเห็นปะมันชอบมาสปาวใกล้ๆแบบนี้คุณผู้ชมขึ้นไปดูด้านบนหน่อย โอ้ด้านบนนี้เศษมังกรเละเทะไปหมด เดี๋ยวเราไปไล่เคลียร์กันครับผม ป้อมปืนนี่ยิงตลอดทางนะ Final wave แล้วครับ wave สุดท้ายฮะ ผมมังกรนี่แม่งบินยังไม่ถึงบ้านเลยครับต้นไม้แม่ง damage แรงจริง ว้าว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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ล่วงครับผมยังบินไม่ถึงบ้านล่วงไปก่อนผมไม่คิดเกือบถึงนะ บอกว่าถ้ามันได้กัดนิดนึงนะบ้านแตกก็ผ่านไปนะครับผม2 wave เต็มๆนะครับเรายังสามารถปกป้องบ้านได้ผมขออนุญาตบินและใช้คำสั่งผมจะเสกกีก้ามาถล่มบ้านตัวเองครับคุณผู้ชมครับดูสิว่า ไหวไหมเราจะเสกออกมาเยอะๆเลยกีก้านะครับเอามาก่อน1ตัวครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยโอ้โหเกือบไม่ไหวเกือบไม่ไหวอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามาหลายๆตัวล่ะ มาก่อน2ตัวครับกีก้าอุ้ยเชื่อไหมกัดเลือด โอ้โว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 ้ขอโทษพี่ขอโทษพี่เชื่อโอ้พี่ขอโทษพี่ อุ้ย อุ้ยแม่งแตกเลยเสื้อแตกเลย บอกแล้วมันดุครับกีก้ามันดุ1 2 3 4ว้าย4ตัว4ตัวโอ้ โหสงคราม สงคราม บ้านกูจะพังไหมเนี่ยบ้านกูจะพังไหมเนี่ย อุ้ยโอ้ยเหี้ยอย่างแรง โอ้หนักครับหนักครับ หนักมากครับ เพราะต้นไม้ตรงนี้แตกหมดแล้วไง โอ้โหไปเอาตายเลย ไหวไหมกีก้าไหวเปล่า กีก้าไหวไหมกีก้าเหลือตัวเดียวเลือดอาบท้องช้าง อย่ายุ่งกับกูกีก้า เรียบร้อย เราจะปล่อยกีก้าตรงนี้นะครับและให้มันเดินเข้าไปที่บ้านเรา พร้อมหรือยังครับผมจะเอากีก้ามาถล่มบ้านตัวเองครับ1 2อุ้ย เชี่ยตัวผมจะตายว่ะตัวผมจะตายว่ะ โอ้โห เชี่ยอุ้ยอุ้ยแค่สะกิดเลยเนี่ยแค่สะกิดนะ อุ้ยได้อุ้ยด้านนอกครับ ขออนุญาตบินไปดูครับ ด้านนอกด้านนอกฮะกีก้า2ศพครับต้นไม้แตกหมดเลยกูทำยังไงให้กีก้าไม่ตีกูว่ากูอยากเห็นตอนที่แม่งแบบเป็นร้อยๆตัวหล่นลงไปอยากเห็นสภาพอย่างนั้นอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มา กีก้ามา กีก้ามาเยอะๆ ไอ้เหี้ยบ้านกูพังแน่เลย บ้านกูพังแน่เลย แม่งโคตรเยอะเลย แม่งถล่มบ้านผมพังแน่เลยคุณผู้ชม ยิงมันลูกยิงมัน อุ้ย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 เอาครับเอาเรื่องครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง กีก้าตอนนี้พยายามที่จะพังต้นไม้ทิ้งนะครับ แล้วก็เหมือนจะทำสำเร็จด้วยต้นไม้ตรงนั้นหลายต้นพังไปแล้วนะครับผมอันนี้คือมันยังมาไม่ถึงระยะนะครับต้นไม้ตรงนั้นเนี่ยคอยช่วยกันอยู่นะคุณผู้ชมนะขออนุญาตบินเข้าไปใกล้ๆครับเพื่อดูครับ damage เหมือนมันพยายามจะพังต้นไม้ตรงนี้ให้ได้ครับผม เอาแตกแล้วครับต้นไม้พังครับพังหมดเพราะฉะนั้นจังหวะนี้แหละครับผมถ้าจะบุกบ้านPRIMKUNGเนี่ยต้องเสริมกีก้าเข้าไปครับผม เสริมเข้าไปแบบบ้าคลั่งครับผมโอ้โหเพียบโอ้โหยัดแค่โหตอนนี้กีก้ามาเพิ่มครับ แม่งเต็มไปหมดเลย เสียงแม่งสนั่นลั่นซอยเสียงสนั่นลั่นซอยไปเลย อุ้ยอุ้ยสนั่นครับสนั่นครับอุ้ยเข้ามาใกล้แล้วครับผมพวกเรา เข้ามากัดบ้านแล้วครับเวแล้วครับ เวแล้วเวแล้วเวแล้วครับเวแล้วครับ โอ้โหไหลครับศพไหล โอ้โหเหมือนจะไม่ไหวแล้วหรือเปล่า โอ้โหป้อมปืนก็เหมือนจะไม่ไหวแล้ว เหมือนกีก้าจะไม่เป็นอะไรเลยตอนนี้ ป้อมปืนข้างล่างก็ยังยิงอยู่ยิงสู้กับกีก้านะครับผม ไหวไหมน้องไหวหรือเปล่า โอ้โห เชี่ยต้นไม้แตกไปแล้วอะ เอาตายไปแล้วครับผมตอนนี้เหลือแค่2ตัว โอ้โห เอาอยู่ครับ เอาอยู่ครับเขาพยายามจะกัดต้นไม้นะครับกีก้าเนี่ยกัดแตกไปหลายต้นอยู่ ผมว่าถ้ามีอีกเวฟหนึ่งอะบ้ามแตกแน่นอนโอ้โหมันครับโคตรมันเลยวะ ก็จบไปนะครับผมสำหรับ Ark scorched earth นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆนะครับผมไว้ถ้ามีโอกาสเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่น map อื่นกันอีกนะครับ Scorched Earth ก็เป็น map ที่คือด้วยทรัพยากรในการหาของมันเนี่ยค่อนข้างยากลำบากนะครับน้ำมันก็น้อยนะครับมันเลยไม่มีคอนเทนต์ที่เราเนี่ยไปใต้น้ำอะไรอย่างนี้น่าเสียดายมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ